สวัสดีครับลุงพรครับ วันนี้ผมพี่พลเกษตรก้าวไกลนะครับ ได้ร่วมเดินทางกับลุงพรเกษตรก้าวไกลนะครับ เรามาแค่สองคนนะครับ ปกติเราจะมาแค่สามคนครับมีน้องอั๋นเกษตรก้าวไกลอีกคนหนึ่งครับ ตอนนี้น้องอั๋นพ่อแม่อยู่ที่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เราก็เดินทางแค่สองคนนะครับ วันนี้อีกยี่สิบแปดกิโลครับถึงระนองครับลุงพรครับ ยี่สิบแปดกิโลนะครับ วันนี้เมื่อกี้ผมเห็นป้ายแล้วครับ เราจะไปที่ไหนนะครับลุงพร
อำเภอกับอำเภอตะกั่วป่าครับ
อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับ ผมว่าบรรยากาศก็สวยนะครับที่นี่ครับ นี่ครับ
เมื่อกี้เส้นทางนี้ผ่านภูเขามาล้วนๆเลย
ครับผม
ตอนนี้ลงจากภูเขาแล้วครับ
ลงจากภูเขาเป็นที่ราบแล้วลุงพรผมว่ายังเป็นที่ราบก็ยังสวยนะครับลุงพร
อืม อืม
มีต้นปาล์มแล้วก็มีภูเขาสูงครับ เมื่อกี้เราเจอด่านความมั่นคงด้วยลุงพร
อืม
โดนทหารเลือกตรวจครับ เราไม่มีอะไรครับตรวจได้ครับผม เรามีแต่ตัวและหัวใจเข้ามาครับลุงพร นี่ครับลุงพรครับลุงพรเป็นไงครับอากาศ
ดีครับ ท่ามกลาง ฝนซาไปแล้ว แต่ท้องฟ้าก็อาจจะมีเมฆหมอกปกคลุมอยู่นิดหน่อย
อืม อ่ามันมีหน่วยมั่นคงภายในเมื่อกี้ผมเห็นป้ายลุงพร
ครับ
ครับมันมีป้ายว่าหน่วยความมั่นคงภายในเมื่อกี้เนี่ยนี่นี่ป้ายลุงพรลุงพรกระเปอครับลุงพร กระเปอมันเป็นพังงาไหมครับลุงพร
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กระเปอเนี่ยมันอยู่พังงาหรืออยู่
กระเปอน่าจะเป็นระนองครับถ้าพังงานี่กระปงครับ
หรืออยู่ระนอง เออกระปงนะเออ
อ่าเป็นทุเรียนกับไอ้สาลิกา
โอ้ ทุเรียนสาลิกาของพี
เป็นทุเรียน จีไอ
่ พี่นุชเจนุชยังยังทำอยู่ป่ะครับลุงพร
ทำอยู่ครับ ต้นทุเรียนมันอายุอ่าเป็นทุเรียนพื้นบ้านมันจะทน
ครับ
อยู่ได้นาน
วันนี้ลุงพรจะไปพบพี่หมูนี่พี่หมูคือใครครับลุงพรครับ
อ๋อเนี่ยกระเปอระนองครับ
อ่าพี่หมูพี่หมูคือใครครับลุงพร
เรา ไป กระเปอ ใช่ไหม
ครับแล้วก็ไปตะกั่วป่า
หมู หมูเนี่ยเขาเป็น เดิมก็อยู่จังหวัดตราดนะครับ
อืมอ๋ออยู่จังหวัดตราดนะ
เออแต่เขา
คนภาคตะวันออกเหรอครับพี่พร
ใช่ครับ
ผมนึกว่าเป็นคนพังงา
แต่เขามาตั้งรกรากที่พังงาเนื่องจากพ่อแม่เขามา ทำร้านขาย
โอ้พื้นที่สวยครับลุงพรครับ
วัสดุก่อสร้าง
นี่ครับทางไปกระเปอกี่โลครับลุงพร
ยี่สิบหกโลครับ
กระเปอยี่สิบหกกิโลนะครับ อ่า ตอนนี้โอ้ผมผมชอบบรรยากาศภาคใต้ตอนนี้ครับมันสวยนะครับมันฝนปล่อยๆครับแต่ว่า
ฝนโปรยๆครับ
มันก็มีมันก็มีฝนตกตลอดนะลุงพรนะ
อืม
มันเหมือนกับว่าฝนแปดแดดสี่เราอยู่ระนองใช่ไหม
มาสองวันฝนตกทุกวัน
พี่พรระนองเขาเรียกว่าฝนฝนแปดแดดสี่ครับผม
ใช่ใช่
เหมือนเหมือนกับทองผาภูมิบ้านผมเลยครับผม ตอนนั้นก็เรียกว่าฝนแปดแดดสี่เหมือนกันครับผม
อืม
นะครับ ลุงพรถ่ายภูเขาเลยครับไม่ไม่ต้องถ่ายเราก็ถ่ายเขาอย่างเดียวครับ
อืม
โอ้บรรยากาศดีนะครับลุงพร
ดีครับยอดเยี่ยม
ลุงพรมีความสุขไหมครับมาต่างจังหวัดครับ
โอ้ความหลักนี่มาต่างจังหวัดนี่ถือว่าเป็นความสุขที่ได้เจอพี่น้องเกษตรกรครับ
อ๋อครับ
หลายหลายคนถามผมว่า เอ๊ะมาแล้วเขาให้ตังค์หรือไงฮะให้เงินหรือไง
ไม่มีครับ
ตรงนี้ไม่มีครับเกษตรกรไม่ได้ให้แต่ว่าเราด้วยหัวใจเพราะเรายึดมั่นเราทำสื่อด้านการเกษตร
ไม่มีให้ตังค์เรา พี่พี่พรยังพูดเหมือนนักการเมืองแล้วอ้างประชาชนเนี่ยอ้างเกษตรกรเหมือนนักการเมืองนะพี่พรเนี่ย
<laughs> อ๋อเหรอ
เออ
ผมนักการเมือง
พี่ พี่นักการเมืองอ้างประชาชนเนี่ยพี่พรอ้างเกษตรกรจริงป่ะเนี่ยพี่พร
เราเรานักการข่าวครับ
โอเคครับคุณพรครับ
ข่าวเพื่อการเกษตรครับ
อ๋อครับผมเราไม่อ้างนะฮะเราทำจริงนะใช่ไหมพี่พร
เอ่อ ทำจริงครับเรามาเจอเกษตรกรจริงๆ
โอเคครับ
เรามีสโลแกนครับว่าเกษตรกรอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่นั่น
ลุยเกษตรทั่วเขตไทย
ถูกต้องครับ
เกษตรกร
เกษตรคือประเทศไทย
เกษตรคือประเทศไทย
เกษตรกรอยู่รอด ประ
ประชาชนอยู่ได้
ประเทศไทยอยู่ได้ <laughs> โอเค
ผมลืมสโลแกนไปแล้วลุงพร
โอเคครับ
แต่รู้ว่าลุยเกษตรสุดเขตไทยนะตอนนี้
อ่าใช่
ผมชอบสโลแกนนี้มากลุงพร
อ๋อ
ลุยเกษตรสุดเขตไทยนะครับผม
ครับ
ตอนนี้สุดเขตไทยยังครับ
ตอนนี้จังหวัดพังงาไม่สุดครับ
อ๋อครับผม
ต้องไปนู่นนราธิวาส
โอ้ย
นู่นเลยครับ เบตงเบตง
นราธิวาสเราคิดถึงนายกเทศมนตร
แต่
ี
แต่เมื่อกี้เรามาสุดเขตไทยอยู่ที่เมื่อวานใช่ไหม เราไปไหนนะเมื่อวาน
เมื่อวานมันเมื่อ
มันมีป้ายบอกว่าสุดเขตประเทศไทยอ่ะอ๋อ
อ๋อเบตงเบตง
จันทบุรี
อ๋อนั้นจันทบุรี
เขมรกัมพูชา
อ่าจังหวัดตราดครับลุงพร
เอ่อเขียนว่าสุดเขต
จังหวัด จังหวัดตราดเนี่ยมันจะมีอยู่สองด้านครับลุงพรไอ้ฝั่งฝั่งหนึ่งเนี่ยคือบ้านลุงอีทครับฝั่งลุงอีทเขาเรียกว่าตำบลตำบลห้วงน้ำขาวตำบลอ่าวใหญ่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
อ๋อ อืม
อีกฝั่งหนึ่งที่เขมรมันชอบลุกล้ำเนี่ยคือเรียกว่าบ้านชำลาก
อืม
บ้านชำลากคืออำเภอเมืองเหมือนกันนะลุงพร
ครับ
ตำบลชำลากเนี่ยอำเภอเมืองจังเอ้ยตำบลชำลากเปล่าแต่ว่าบ้านชำลากครับลุงพรอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ กับลุงอีทที่เรายิงปืนใหญ่เข้าไปนะครับ
อืม
ตอนนี้เขมรกำลังมีปัญหาตัวบ้านชำลากครับลุงพร
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาบ้านลุงอีททุเรียนยังไปกินได้ครับลุงพร
อ๋อเมื่อกี้ผมลืมไปว่าผมไปสุดเขตไทยที่ไหน
อ๋อลุงไปนครพนมอันนั้นผมไม่ไปด้วย
ผมไปนครพนม
ผมไม่ได้ไปด้วยผมไม่ได้ไปด้วยครับ
นครพนมพี่น้องลาวก็เขียนว่าสุดเขตประเทศไทยผมนึกถึงเบตงเลย
ผมไม่ได้ไปด้วย อ๋อนั่นผมไม่ได้ไปด้วยครับ
ที่ติดชายแดนมาเลเซีย
ลุงพรตอนนี้สวยไหมครับลุงพรอันนี้เป็นถนนหลักนะครับลุงพรระหว่างระหว่างระนองไปพังงาครับลุงพร
สุ อ่า ครับ
เราจะผ่านตะกั่วป่าครับลุงที่จุดหมายปลายทางเราเป็นตะกั่วป่าใช่ไหมครับ
ครับตะกั่วป่าครับ
ตะกั่วป่าเนี่ยมีตระกูลผู้ใหญ่อยู่ที่นั่นคนหนึ่งนะครับตระกูลดังมากครับมีเงินเป็นหมื่นล้านนะครับ
ครับ
ตระกูลบุญสูงครับพี่พรครับ
ครับ
ตระกูลบุญสูงเนี่ยเขาเมื่อก่อนเขาเป็นผู้ลากมาดีทำทำเกี่ยวกับเหมืองแร่อะไรนะครับเป็นเจ้าของเหมืองแร่แล้วก็เป็นมีกระตังนะครับผม ระดับเศรษฐีหมื่นล้านนะลุงพร
ครับ
ครับผมแต่ว่าเราไม่เจอเขาหรอกครับเราไปเจอพี่หมูครับ
โอเคครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่พรครับ
สวัสดีครับ
มาเราเอาคลิปคุยกันบ้างเออ